ของมา
เอ้ย เอาวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะพึงพอใจ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดหนูจะนำกลับไปพัฒนาค่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อาจจะทำไม่ดีที่สุด แต่ก็หนูพยายามทำเต็มที่แล้วค่ะ
โอ้ยแต่วันนี้เราก็ว้าวนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออเราก็แบบว่าจับใจอยู
จับ่ใจอยู่แต่แบบผิดพลาดมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูเริ่มใหม่แล้วก็เอาไปพัฒนาค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องฝึกพวก speed พวกอะไรเพิ่มขึ้นไหม
ฝึกค่ะต้องฝึกค่ะ หนูก็ต้องยอมรับเลยว่าหนูเป็นคนที่จับไมค์น้อยมากๆ แล้วก็แบบ ตอบคำถามน้อยมากๆเลย อันนี้ก็แทบจะเป็นเวทีที่แบบไม่กี่เวทีของชีวิตหนู แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาต่อไปค่ะ คิดว่าหนูพัฒนาได้ค่ะ
เราก็พร้อมจะพัฒนาเนอะอ่ะยื่นเลยยื่นเลยตั้งแต่แซงไปเมื่อกี้ค่ะเธอ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ รู้สึกดีใจมากทั้งอีจันทั้งแบบว่า Fashion Insider แล้วก็นางอวยอ้าว ครบหมดเลย
นางโอยไม่ได้แอบกินเลยมาเคี้ยวงูงับงูงับอยู่ข้าง
เยอะอยู่
กินอะไรยากินอะไรยากุยขอบคุณ
นะ อุ้ยขอ
ใช่เห็นไหมวันนี้
มากๆเลย
ชมได้ไหมวันเนี้ยฟาร่าเธอมันไม่ใช่เป็นสิงโตแล้ววันนี้มันมีชีวิตชีวาละ
สวย ใช่เธอสวยจริงวันนี้
เออ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มาแบบคลีนอ่ะ
หนูรู้สึกว่าวันนี้หนูอยากทำให้ทุกคนเห็นในหลายๆลุคนะคะ ไม่ใช่แค่หนูฟาดละตินได้นะคะ แต่งหน้าเบาๆที่ไม่ได้เยอะมากก็ทำได้เช่นกันค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เราทำวันนี้ on stage คิดว่าหนูทำดีนะคะ ต่อให้หนูอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยแต่หนูรู้สึกว่าหนูภูมิใจทุกครั้งที่หนู on stage แล้วก็อะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดหนูยินดีนำกลับไปพัฒนาเสมอ หนูเชื่อว่ามันยังมีอีก 2-3 รอบนะคะ ทั้งรอบชุดประจำชาติทั้งรอบ prelim แล้วก็รอบ final นะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รับรองว่าหนูจะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวเลือกให้ดีที่สุดของป๊าป๊าด้วยค่ะ
เออโอ้ยไม่ไหวโอเคอ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ๆขอบคุณนะคะฝากทุกคนอุ๊ยเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะแป๊บนึงนะคะ ทุกคนจ๋าเปิดด้อม2แล้วค่ะ วันนี้เปิดวันแรกเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยอดก็เข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนด้อม2เต็มภายใน2วันนี้นะคะฝากทุกคนเข้ามาเป็นแรง support ให้หนูได้เป็นมหาชนนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ อันนี้หนูก็จะสู้เขาได้นะคะ แล้วก็สิ่งนี้ป๊าป๊าเคยบอกว่าหนูขาดแสงแล้วก็มีด้อมน้อยมากๆ แต่วันนี้หนูทำให้ป๊าป๊าเห็นแล้วนะคะ ว่าหนูกำลังเปิดด้อม2 แล้วก็
อ่ะรับอีกไมค์หนึ่งค่ะพี่
และหนูก็
ขอโทษค่ะ
ไปค่ะร่วมกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ได
โอ้เคค่ะหนูจะถือทุกไม้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะคะด้อม2หนูอยากเต็มภายใน2วันนี้นะคะแล้วหนูก็อยากจะเปิดด้อม3ด้อม4ด้อม5ไปเรื่อยๆเพราะหนูคิดว่าหนูอยากเป็นมหาชนเพื่อเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับป๊าป๊าเช่นเดิมค่ะ
ขออีกหนึ่งคำถามคณะ
ได้เลยค่ะ
เวลาสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บอะคณะต้องแบบว่าขอบคุณค่ะพี่แล้วก็แตะตัวอย่างเงี้ยคณะเอาอะไรมาป้ายพี่หรือเปล่า
เออ
หลงใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่านางลูกคืออะไร
เออ
หลงเหรอคะจริงๆแล้วว่าหนูเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยโดยพื้นฐานนิสัยหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบ จับชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าหนูรักแม่หนูก็เลยอยากจะขอบคุณแล้วก็มีการจับเพื่อให้แม่บอกว่ารักหนูหลงหนูรักหนูหลงหนูนะคะเพียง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 
หนูไม่ได้เล่นของใส่พวกพี่ใช่ไหมคะ
ไม่มีเล่นค่ะมีแต่ว่าแม่หลงรักหนูเอง
โอ้ยอ่ะทุกคนไม่ได้เล่นของนะคะ ทุกคนหลงรักเธอเองนะคะ
อย่างนี้พอจะเป็นมหาชนได้บ้างไหมคะ
เขาอยู่แล้วความสวย
ได้
ว้า
จาก
ว แล้วหนูก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ ว่าหนูอ่ะไอเรื่องที่ข้อผิดพลาดอะไรหนูก็จะไปพัฒนาเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณคำแนะนำจากพี่ฟ้า ขอบคุณคำแนะนำจากป๊าป๊าแล้วก็ขอบคุณคำแนะนำจากทุกคนที่หวังดีนะคะ ให้หนูได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แน่นอนค่ะว่า คำแนะนำจากรุ่นพี่แล้วก็คนในองค์กรสำคัญมากๆ แล้วตัวหนูเองอ่ะหนูยอมรับคำติชมทุกอย่างเพื่อพัฒนา เพราะว่าหนูต้องทำงานกับองค์กรค่ะ หนูเลยมั่นใจว่าทุกอย่างที่ทุกคนแนะนำในองค์กรทั้งป๊าป๊าทั้งพี่ฟ้า แล้วก็รุ่นพี่ทุกคนให้คำแนะนำหนูเพื่อให้หนูเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เพื่อความประสบความสำเร็จของตัวเองด้วยค่ะ
โอเคจ้าปังปัง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
แกะ